ขอขอบพระคุณลูกค้า อุทยานพระพิฆเนศองค์ยืน จังหวัดฉะเชิงเทราเลือกใช้บริการเช่ารถชมวิวไฟฟ้าจากอูโก เพื่อบริการรับส่งนักท่องเที่ยว จากบริเวณลานจอดมาด้านในของอุทยาน โดยเลือกเช่ารถชมวิวไฟฟ้า แกนเดย์ S Class Series รุ่น เอส สิบสี่ สามารถรองรับได้ถึง สิบสี่ ที่นั่ง เบาะใหญ่ นั่งได้สะดวกสบาย สร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากค่ะ โดยทางอูโกมีบริการให้เช่ารถกอล์ฟไฟฟ้าในราคาย่อมเยา คุณภาพได้มาตรฐาน เริ่มตั้งแต่รถกอล์ฟขนาด สองถึงหก ที่นั่ง หรือรถชมวิวไฟฟ้า ตั้งแต่ สิบสี่ ที่นั่งขึ้นไป มีแผนให้เช่าที่ยืดหยุ่น เช่าแบบระยะสั้นและระยะยาว ทั้งแบบรายวัน รายเดือน หรือรายปี ก็สามารถเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานและงบประมาณได้เลยค่ะ ผู้ประกอบการท่านใดสนใจบริการเช่ารถกอล์ฟไฟฟ้าจากอูโก ติดต่อสอบถามได้ทาง ไลน์ แอท อูโกคา ได้เลยนะคะ อูโกยินดีให้บริการค่ะ
อูโก